ก็สวัสดีครับมาพบกับเอกสารพัดจุดจุดอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาทำการตรวจเช็ค ซ่อมนะครับ กล่องดิจิตอล AJ นะครับอันนี้ฮะรุ่นนะครับ dvb-90 นี่นะครับ อาการของเขานะครับ ลูกค้าบอกว่า เสียบแล้ว ติดติดดับดับ รับสัญญาณไม่ค่อยได้นะครับเนี่ยผมลองเสียบไปนะครับ ตอนนี้ หน้าจอไม่ขึ้นนะครับ บางทีเสียบก็ขึ้นบางทีเสียบก็ไม่ขึ้นนะครับ นะ ตอนนี้ไม่ขึ้นนะครับแต่บางจังหวะก็ขึ้นนะ ก็ เดี๋ยวเรามารื้อดูข้างในกันนะครับว่ามันเป็นที่อะไรนะครับ ลูกค้าก็ยกทั้งเสาอย่างนี้นะครับอันนี้เขาคงซื้อเป็นเซตมานะครับนี่ครับ เป็นเสาอย่างนี้มานะฮะเดี๋ยวผมก็จะ ตรวจเช็คเสาให้เขาด้วยนะครับ เห็นมาว่ารับสัญญาณไม่ค่อยได้นะครับ เสาอย่างนี้นะครับมันจะไม่เหมือนเสาก้างปลานะครับ คือในการรับได้ไกลกว่านะครับ ตัวนี้ก็น่าจะ ไม่น่าจะเกิน15 กิโลเมตรนะครับจากเสาหลักนะครับ เสา ดิจิตอลภายในอาคารโดยส่วนมากนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมารื้อมาซ่อมตัวนี้นะครับ ก็ด้านหลังของเขานะครับ จะ มีน็อตอยู่3ตัวนะครับ นี่ครับ แล้วก็น็อตตัวที่4ก็คือ เป็นน็อตที่ จะ ถอดบอร์ดออกนะครับเป็นน็อตยึดบอร์ดอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเปิดฝาออกมานะครับ รุ่นนี้นะฮะ ฝาครอบของเขายังเป็นเหล็กอยู่นะครับ รุ่น หลังๆนี้ฝาครอบก็จะเป็นพลาสติกนะครับ นี่นะครับ เป็นเหล็กอยู่เลย โอเคนะครับ เราก็มามองดู ด้วยสายตานะครับ นะฮะ ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่าแต่ว่าที่ผมมองดูนะครับ มีซีบวมนะครับ จุดนี้นะครับ ปกติมันจะต้องเรียบๆนะครับ มันจะต้องเรียบแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดมองเห็นไหมครับว่ามันจะต้องเรียบอย่างนี้เลยนะครับ แต่เจ้าตัวนี้เริ่ม มีปูดๆขึ้นนิดนึงนะครับแล้วเราจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่กัน คิดว่า อายุการใช้งานก็น่าจะ ไล่เลี่ยกันฮะเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนตัวนี้ด้วยเลยครับ มีตัวหนึ่งคือตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมดูค่าก่อนนะครับตัวนี้ว่ากี่โวลต์นะครับ ไฟติดติดดับดับ อันนี้นะครับ400โวลต์นะครับ10 UF นะครับ ตัวนี้ก็ค่าเท่ากันนะครับ น่าจะค่าเท่ากันนะฮะ โอเค แล้วก็จะมี ไอตัวเล็กตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวเล็กตัวนี้16โวลต์นะครับ แล้วก็มีตัวนี้ นะฮะ เริ่มบวมๆนะครับ อันนี้คือมองด้วยสายตาเปล่านะครับ ยังไม่ได้วัดค่าอะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะถอดบอร์ดก่อนนะครับ มองในกล้องไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะถอดออกมาให้ดูนะครับ ถอดสายไฟก่อน อันนี้เป็น หน้ากาก นี่ครับ โอเค จุดนี้เหมือนจะ เป็นไม่ไหม้หน่อยหนึ่งนะครับน่าจะใช้งานหนัก นะครับ เดี๋ยวผม ขออนุญาตเสียบ หัวแรงก่อนนะครับ ลืม ลกนิดนึงครับโต๊ะ โอเคครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่าจะเปลี่ยน1 2 3 4ตัวนี้นะครับโอเค เดี๋ยวรอหัวแรงมันร้อนก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ครับผมก็ได้ ถอด นะครับตัว C ออกมานะครับ ตัวนี้ก็คือค่าของเขาคือ16โวลต์นะครับ เพื่อนจะมองเห็นไหมครับว่ามันบวมนะครับนี่ครับ บางทีเรามอง ในเครื่องอย่างนี้นะผมก็เอียงไม่ได้ด้วยก็เลยต้องถอดมาให้ดูอย่างนี้นะครับ นะฮะ นี่ถอดแล้วผมจะลองวัดค่าลองดูครับว่า สีตัวนี้มัน ยังโอเคอยู่หรือเปล่านะครับ บางทีมันบวมมันก็ยังทำงานนะครับ เดี๋ยวเราเซตให้เป็น0ก่อนนะครับ ฝั่งนี้ลบนะครับแถบขาวนี่เป็นลบนะครับ เพื่อนๆก็ดูที่มิเตอร์นะครับ มิเตอร์ขึ้นนะครับ ขึ้นแล้วอยู่นิ่งเลยนะครับแสดงว่าไม่มีการคายประจุเลย อย่างนี้คือเสียนะครับ นะฮะ อย่างนี้คือเสียนะครับเพื่อนๆนะ ผมก็มี ตัวที่จะเปลี่ยนนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะเรียบ อาจจะตัวใหญ่กว่านิดหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะลอง วัดค่า ก็ เซตให้มันบวกลบชนกันนะครับให้มัน ไม่มีไฟ ที่มันเก็บประจุนะครับแล้วก็เอาขั้วลบมาใส่ อ๋อมือผมมีสัมผัสหน่อยนึง ไปดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวผม จะตั้งค่าอันนี้ ดูใหม่นะครับ มิเตอร์ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ทำตก2ทีเริ่มมีปัญหา เห็นไหมครับ มันจะต้องลงนะครับคือพอขึ้นไปแล้วมันจะต้องกลับลงมานะครับ อย่างนี้เราต้อง เซตค่าบวกลบให้มันเซตเป็น0นะครับ มือผมไปสัมผัสนิดนึงฮะนะครับ คือพอมันขึ้นแล้วมันจะต้องคลายประจุลงนะครับถึงจะใช้ได้นะครับโดยหลักนะครับ ก็ทีนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการเปลี่ยนนะครับพอเรารู้จุดแล้วนะครับ เทคนิคการเปลี่ยนก็ แล้วแต่คนนะครับเพื่อนๆนะตัวนี้ผมจะ ขอข้ามไปดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะใช้เวลานิดนึงนะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมจะถอด ตัวนี้ก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้ผมขอข้ามไปก่อนนะครับ ก็นี้ครับเพื่อนๆนะครับ ตัวสีที่ผมถอดออกมาจากเครื่องนะครับ แล้วก็ได้ ใส่ตัวใหม่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะเรียบ นะทุกตัวจะเรียบหมดเลยนะครับ นะฮะทุกตัวจะเรียบหมดเลย นี่คือเปลี่ยนยกชุดให้เลยนะครับ พอดีผมมีอะไหล่เหลืออยู่นะครับ ก็เลย เปลี่ยนยกชุดให้ลูกค้าเลยนะครับเนี่ย คือจะเรียบอย่างนี้เลยนะครับ นะ ส่วนตัวเก่าๆที่ของเขานะครับ มุมกล้อง มันไม่รู้มองเห็นไหมวะเห็นไหมครับมันจะปูดขึ้นมาเห็นไหมครับ นี่ฮะทุกตัวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ เบื้องต้นนะครับผมก็จะ เสียบไฟนะครับ เนี่ยเราจะเสียบไฟเลยนะครับเพราะว่าเราเทสแล้วนะครับว่า เราเปลี่ยนซีที่บวมหมดแล้วนะครับก็จะเสียบไฟเนี่ย ขั้นตอนนี้เพื่อนๆก็ระวังนิดนึงนะครับเพราะเป็นไฟบ้านนะครับ เนี่ย เริ่มขึ้นออนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเขาจะเสิร์ชหา ช่องของเขานะครับ ตอนนี้คือเราไม่ได้เสียบ เสาอะไรนะครับ คิดว่าน่าจะโอเคแล้วนะฮะเนี่ยฮะ ค้นหาข้อมูลเจอแล้วนะครับ ขาดแค่เสาสัญญาณนะครับ เพื่อนๆใครที่มี AJ นะฮะรุ่นนี้อยู่นะครับมองด้วยตาเปล่าก็ได้นะครับเนี่ยลองไป ถอดซ่อมหรือดูครับ ทำเองก็ได้ครับถ้าเกิดมีอะไรนะครับ นะใครไม่ ทำไม่ได้ก็ให้ช่างเขาทำให้ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ประกอบกลับคืนนะครับ แล้วเราจะ ขึ้นไปเทสนะครับ ขึ้นไปเทสกับทีวีว่ามันจะเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวขั้นตอนประกอบผมขอผ่านไปก่อนครับ เนี่ย ก็ ประกอบใกล้จะเสร็จแล้วครับ ก็เดี๋ยวจะเอาขึ้นไป เทสนะครับ บางที เครื่องเวลาเราไม่ใช้งานหรือว่าเราใช้งาน อย่างอื่นอยู่ก็ แนะนำให้ปิดเครื่องนะครับเพราะว่าไม่งั้นเครื่องจะทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับ อย่างของลูกค้านี้ สีบวมนี้เนาะก็คือเครื่องทำงานหนักนะครับมันถึงบวมได้นะครับ เวลาเราไม่ใช้ เราก็ถอดปลั๊กออกครับ ใครขี้เกียจถอดปลั๊กก็ซื้อ ปลั๊กที่เป็นแบบว่าสวิตช์แยกนะครับเราไม่ใช้ตัวไหนเราก็ปิดสวิตช์เอาครับง่ายดี ไม่ต้องมาถอดครับพอเวลาเราใช้เราก็ เปิดสวิตช์เอานะครับเนี่ย เสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวผม test อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ขึ้นทุกอย่างนะครับ ส่วนเรื่องของ เสาของลูกค้าเนี่ยผมจะรื้อแล้วก็วัดไฟดูนะครับว่า มันเป็นที่เสาด้วยหรือเปล่านะครับเพราะว่าเห็นลูกค้าบอกว่า มันรับสัญญาณไม่ค่อยได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเสารุ่นนี้บอกไปก่อนนะว่ามันถ้าเกิดเราไม่อยู่ใกล้เสาหลักจริงๆมันจะรับไม่ค่อยได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเทสกันครับ เอาครับผมหลังจากที่เรา เปลี่ยนอะไหล่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมา ทดสอบเครื่องนะครับที่เราเปลี่ยนอะไหล่นะครับ นะเป็นของ AJ นะอันนี้ของลูกค้านะครับ ฝากมาซ่อมนะครับ ก็เสาจะเป็น เสาของเขาอย่างนี้เลยนะครับลูกค้าว่าใช้เสาอย่างนี้เขาก็ให้เสามาด้วยเงี้ยผมก็จะเทส พร้อมเสาแบบนี้เลยอันนี้คือผมเสียบเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียบเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะ เทสระบบนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กนะครับ โอเค ก็มาดู ตัวนี้ on แล้วนะครับเครื่อง on แล้วนะครับ เครื่อง on แล้วฮะ ก็มาดูที่เครื่องขึ้นโลโก้แล้วครับ นี่นะครับ พอลูกค้าคงใช้งานหนักนะครับเพราะว่าซีบวมทั้งเครื่องเลยนะครับ
เป็นตัวอย่างที่ดีไม่ใช่เหรอ
นี่นะครับ
ดูสิคุณทำโรงกำจัดขยะที่
นะ
มันเป็นตัวอย่างที่ดีของทั่วโลกแต่มาตายที่กรุงเทพมหานครและกรุงเทพมหานครไม่คิดที่จะระงับยับยั้งสิ่งที่มันไม่ถูกต้องต้องรอให้อธิบดีกรมโรงงานสั่ง
ใช้งานได้นะฮะอันนี้คือ เสาของลูกค้านะครับแล้วก็วิ่งมานี่นะครับ นี่ฮะ
เฮ้ยคุณควรต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคมนี้
เดี๋ยวผมจะ
คุณควรต้องสร้าง best practice เกี่ยวกับการจัดการขยะ
ปิดเสียงนิดนึงนะครับ จะได้กินเสียงที่ผมบรรยายเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนช่องดูนะครับ นี่ฮะ ใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ นี่ฮะทุกช่องเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะ ลองกดช่องโดยรวมนะครับ นี่ฮะ ก็ขึ้นทุกช่องนะครับ นะฮะ เอาช่องยอดฮิตนะคิดว่าลูกค้าคงจะดูบ่อยก็คงเป็น โมโน คนชอบดูหนังกันนะครับ นี่ฮะ ใช้ได้ปกติทุกอย่างแล้วครับหลังจากที่เราเปลี่ยนนะครับ ตามแหลกก็ต้องใช้ได้อย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ผมต่อเป็นพอร์ต HDMI ไว้นะครับ โอเคสำหรับเคสนี้นะครับ เครื่องใช้งานหนักนะฮะ เปิดอยู่ตลอดซีบวมนะเปลี่ยนซียกเซตเลยนะครับเพราะบวมหมดเลยนะครับ ก็ยังดีที่มัน ไม่ไประเบิดลงนะครับ ถ้าเกิดฝืนใช้กว่านี้นิดเดียวนะครับ น่าจะระเบิดนะผมว่าเพราะมันบวมมากจริงๆนะครับ สำหรับเคสนี้เพื่อนๆชอบก็กดถูกใจกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากครับ